สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็น Valkyrie นะคะ เป็นสีดำแถมยังมีขอบนะคะ เป็นออกสีฟ้าๆไล่สีด้วยนะ ชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆทั้งหมด สามพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ ดูเท่มากๆค่ะ แบบที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้เลย Anime Energy Class Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์มาไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีปุ่มนะคะ ให้เราเนี่ยกดค่ะเป็น Limited UGC นั่นเองนะ วิธีการรับของฟรีเนี่ยอันแรกนะคะ เราจะต้องสวิงดาบให้ครบทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งค่ะทำได้โดยการกดปุ่มนะคะ ทางด้านขวามือได้เลยแบบนี้นะคะคำว่า Auto Train ค่ะ แล้วก็กดนะคะเป็นดาบอันแรกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสวิงดาบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสำหรับการรับของฟรีใน quest ที่สองนะคะ เราเนี่ยจะต้องเปิดไข่ค่ะ ให้ได้ทั้งหมด ห้าร้อย ฟองนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเล่นเกมนี้นะคะ ออนไลน์เป็นเวลา สี่ร้อยยี่สิบ นาทีค่ะส่วนสุดท้ายนะคะ เราเนี่ยจะต้องเอาชนะโนรูโตะให้ได้หนึ่งครั้งค่ะ หากว่าทำได้นะคะ เราเป็น สามพันห้าร้อย คนแรก สามารถกดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ซึ่งในการเปิดไข่นะทุกคนในโลกที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีไข่นะคะ ให้เราเปิดด้วยนะ ตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นรูปดาวนะ ก็เก็บสะสมค่ะเป็นจำนวน win นะคะถ้วยรางวัลแล้วก็เอามาเปิดได้เลยนะคะ ก็สำหรับที่การรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะยังไงไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ